เอ
ประกอบร่างอีกแล้วโอ้ยอะไรกันนักหนา
โอ้ย
โอ้ไม่
แล้วเราทำอะไรมันได้เนี่ย
ไม่รู้อะดูดูการโจมตีของมันก่อน โอ้
อ๋อ
เราจู่โจมอ๋อตรงนี้เหรอโอ้โห ชมพูอาจจะต้องห้อยโหนไปนะเดี๋ยวตอนมันกวาด มันน่าจะกวาดจากขวาไปซ้ายอ่ะเนี่ยจะกวาดอีกแล้ว อ่าฮะ
โอ้ อืม เข้าใจแล้ว โอ้โหเวลาแป๊บเดียว
มันเร็วเนาะ เออมันแป๊บเดียวเองอะ อ๋อหรือว่าเราต้องฟิกกับมันก่อนอันนึงรู้แล้วเราต้องฟิกแผนมันอันนึงก่อน
เออปีกตรงนั้นใช่
อ้าวโอเค อ่ะค่อยๆไปจ้ะ
อ้า
ทุบทุบทุบตะปูมัน <laughs>
<laughs>
ไอ้อะไรอ่ะ เอากลับไปไว้ที่เดิมเหรอ
ว้ายว้าย อ๋อให้ทำใหม่ให้ทำใหม่โอเค อ้าวไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
โอ้โห
<laughs> อะไรอ่ะ โอ้ย
เจาะรู
มันทำให้เป็นรู
ให้ยากขึ้นอ๋อให้ยากขึ้น
มันบีบพื้นที่เราอะเนาะ
ใช่ใช่
เราทำ อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
อ้า
อุ้ยอุ้ยเวียนหัว เอ้าโอ้ยเลือดเลือด
โอเค ไป
เดี๋ยวมันน่าจะกวาดมันน่าจะกวาด
เดี๋ยวเราต้องกวาดอีกรอบ
ตั้งท่ากวาดแล้วระวังนะ อุ้ยไม่โดนน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าโทษโทษ
ทำใหม่ทำใหม่ทำใหม่ได้ไม่เป็นไร <laughs>
เอาอีกแล้วอ่ะ อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยตก
เราจะพยายามไม่ตาย
เออเกิดมาแล้วเกิดมาแล้ว
โอเค เอาแล้วเอาแล้วมันจะกวาดแล้ว
อืมอืมอืม ทุบทุบทุบ ชนะเลยป่ะแขนหลุดแล้วอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวจะมากวาดฉันอีก
โอ้โห
โอ้โห
นี่มันหนังชัดๆ เก่งเกิน อุ้ยแย่แล้ว มันมีสเปรย์เข้าไปข้างในอ่ะ
อืม
มันมีความหมายอะไรเปล่าวะ
น่าจะมีความหมาย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
โอ้
อ๋อ
ก็จะต้องหลบการโจมตีมันก่อน
อุ้ยมันจะทับมันจะทับกระโดด ว้าย
ลงรูไปแล้ว
เหมือนตีแมงวันเลยอ่ะ
<laughs>
อย่าอย่าวิ่งมาทางนี้ แล้วไงแล้วไงเราเราเราจะอ๋อนี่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 ชมพูทุบชมพูทุบตรงนี้เหลืองเหลืองเนี่ย
แล้วไงต่อเออ อ๋อโอเค
อ๋อเอ๊ะทุบแล้ว
แล้วทุบแล้ว
อ๋อเราเราต้องไปอยู่บนพั่วตะเกีย
อ๋อใช่ใช่ใช่โอเค โอ้โห
มาอีกแล้ว
มานนท์ขึ้นไปขึ้นไปบนหัวเร็ว
เออวะ มาแล้วมาแล้วไป อ๋ออ๋อ
ยิงเลยยิงยิง
เออ
ยิง
<laughs> ยิงได้สองเม็ดตื่นเต้นไปหน่อย เอ้ยอะไรอีกอ่ะ อ๋อไม่นะ
ระวังระวัง โอ้โหมันจำกัดที่เรา เกี่ยวกาดสุด
โอ้ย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 มันตัดอีกแล้ววะ เหลือที่เล่นน้อยมาก
อืม
แต่มันไม่เอ้ยเอ้ยตก
อ้าว
เอ้ย
โอ๊ย อย่าพึ่ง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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคโอเคผ่านกันเกิด อย่าเอาแมงวันอุ้ยตีตรงนี้เหรอเอาจริงดิ โอ้ย เกิดแล้ว
ขึ้นมาเลย ยิง
เออโอ้ยอันนึงไม่โดนว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ยก้อนไปเรื่อยๆเลยอะ
อืม
แย่แล้ววะ
เฮ้ยมันต้องได้ มันต้องมีที่ให้ยืนแหละ
โอ้ยแมงวีกูเป็นแมงวีโอ้ยเอาอีกแล้วเอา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 ว้า
ขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรีบเกิดรีบเกิด รีบเกิด โอ้ยเออมันน่ามันน่าจะพอแล้วนะอ่ะเอามามายังอีกเหรอโอเคโอเค
โอเคไป
โอ้โห
นี่ โอ้โหอย่างเท่ โอ้ย save แล้วจะเป็นลม
<laughs>
Hey, look at them.
Oh, wow.
อ๋อ
Yes, I'm ready. I'm so ready for this.
เอ้ยก ล่องเครื่องมือนี่มัน
Oh, it tickles.
มันจับเครื่องมือเป็นตัวประกันปะ
It tickles.
เอออารมณ์ feel นั้นนะ
There you go.
นี่ไง
Thank you.
เออ
Uh, oh.
คือข้างในเหมือนเป็นเป็นคนดีอ่ะ
Woohoo! I feel brand new!
เออเออ
Look at me! I'm whole! I'm whole! You saved us from that rust and toolbox! Thank you, May. You are a true hero!
Oh, thank you, Hammer.
Hey, what about me? Huh?
<laughs>
I was part of this too. Where's my hero love? Did you see that explosion?
Anyway, we still have to get to Rose.
Oh, of course, of course! Sebastian, can you help him out? They have to get to the other side.
Oh, what?
Whoa,
Wow.
flexible.
Huh.
Step on board.
Really?
Okay, you sure?
Come on, it's safe.
Oh,
Okay. Ooh.
this doesn't feel safe. I'm not sure.
Just relax.
Okay.
Don't worry, he's very precise.
Uh.
Sebastian, sling it!
Ah! Oh, oh.
เฮ้ยเจอแล้วเหรอ
อุ้ย
She's leaving!
Rose, wait! We need your help!
ลูกไม่เห็นแน่เลยเพราะว่า
อ๋อ
ถ้าไม่งั้นถ้าอย่างนี้น่าจะต้องเห็นแล้วอะ
อืม
หายอีกแหละ
Help us out!
Oh!
Rose! Oh, you stupid book!
Oh, you've locked us in, you idiot!
Now we're stuck in here!
Stuckness is a mental construct. If you stare at the closed door, you will miss the one that's open.
Okay, F Y I, there is only one door in this shed.
เอฟ วาย ไอ ก็มาวะ
And one window.
อืม
Good thinking, May! Woo! Let's go to the window! Woo!